มูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็งหาดใหญ่นะคะมอบโค 37 ตัวค่ะให้กับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสงขลาในงานประเพณีไถ่ชีวิตโคครั้งที่ 16 ประจำปี 2567 ค่ะ วันนี้ที่มูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็งหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะได้จัดพิธีมอบโคจำนวน 37 ตัว ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ในงานประเพณีไถ่ชีวิตโคครั้งที่ 16 ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยมีนายเอกยังอภัยณสงขลานายอำเภอหาดใหญ่เป็นประธานในพิธีมอบโค พร้อมด้วยนายทวีศักดิ์ทวีรัตน์นายกเทศมนตรีเมืองคอหงส์นายอเนกแซ่ตั้งประธานมูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็งหาดใหญ่ นายเกียรติศักดิ์วิเศษดอนหวายเจ้าสำนักมูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็งหาดใหญ่ นายสุวิทย์ตันรัตนากรประธานจัดงาน สมาพันธ์เต่าบ้อเก็งจากประเทศมาเลเซียสิงคโปร์และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วม โดยก่อนจะเริ่มพิธีไถ่ชีวิตโคนะคะผู้ร่วมงานได้ร่วมกันยืนสงบนิ่งถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 10 และมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนในพื้นที่จังหวัดสงขลาจำนวน 72 ทุน เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2567 โดยปีนี้ทางมูลนิธินะคะได้กำหนดจัดงานขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึง 30 กรกฎาคม ซึ่งมีพิธีกรรมอันสำคัญประกอบด้วยพิธีอัญเชิญเสาพิธี พิธีปล่อยสัตว์น้ำณอ่างเก็บน้ำแก้มลิงคลองเรียน พิธีสรรเสริญเนื่องในวันคล้ายวันสำเร็จธรรมขององค์มหาโพธิสัตว์ พิธีสักการะเนื่องในวันประสูติองค์มหาเทพกวนอู พิธีอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแก่สรรพสัตว์และวิญญาณไร้ญาติ รวมทั้งการแจกทานจำนวน 200 ชุดแก่ผู้ยากไร้ โดยทุกวันยังจัดให้มีพิธีสวดมนต์สรรเสริญเพื่อความเป็นสิริมงคล สำหรับงานประเพณีไถ่ชีวิตโคนะคะทางมูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็งหาดใหญ่ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ ซึ่งตลอด 16 ปีที่ผ่านมานะคะก็มีโคได้รับการไถ่ชีวิตไปแล้ว 457 ตัว ซึ่งปีนี้มีโคที่ผ่านการคัดเลือกจากพระโพธิสัตว์กวนอิมจำนวน 37 ตัว โดยเกษตรกรที่ได้รับโคไปเลี้ยงในปีนี้นะคะก็จะเป็นเกษตรกรในพื้นที่อำเภอเมืองสงขลาอำเภอหาดใหญ่อำเภอนาหม่อมอำเภอคลองหอยโข่งอำเภอสิงหนครและอำเภอระโนดจำนวน 37 ราย โดยจะมีการพิจารณาตามคุณสมบัติคือต้องมีความพร้อมในการเลี้ยงดู ห้ามฆ่าห้ามขายโคที่ได้รับ และหากโคที่รับไปกำเนิดลูกเป็นเพศเมียตัวแรก จะต้องส่งเข้าสู่โครงการสายใยรักของมูลนิธิเพื่อมอบให้กับเกษตรกรรายต่อไป และปีนี้นะคะก็มีโคจำนวน 8 ตัวที่มาจากโครงการสายใยรัก และอีก 2 ตัวกำลังตั้งท้อง ทั้งนี้โคทุกตัวได้รับการตรวจสุขภาพและฉีดวัคซีนจากคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และสำนักงานปศุสัตว์อำเภอสิงหนครเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งสำหรับประชาชนผู้มีจิตศรัทธายังสามารถร่วมบุญได้ที่บัญชีมูลนิธิโรงเจเต๋าบ้อเก็งหาดใหญ่ธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี 5532113913 ค่ะ